เมื่อกี้มีแฟนเพจที่น่ารักมาถามแอดนะคะว่ายอดขายของน้องถึง 700,000 แล้วจริงหรือเปล่าคะแอดนะคะอ่ะก็คงต้องทำคลิปยืนยันกันอีกสักหนึ่งตัวนะคะต้องบอกว่าจริงแท้แน่แล้วนะคะทะลุ 700,000 ไปแล้วในเวลาแค่ 4 วันนะทุกคนโอ้โหยังไม่ชนอาทิตย์ด้วยซ้ำนะคะน้องฟาดไป 700,000 กว่าบั้มแล้วในการ pre-order แค่ 4 วันเท่านั้นนะคะซึ่งสะเทือนได้อีกค่ะอย่างที่แอดบอกว่าเราเตรียมรอทะลุล้านบั้มเลยดีกว่านะคะหลักแสนเนี่ยค่ะเราข้ามไปเลยแต่ว่าจะใช้เวลาทะลุล้านทุกคนให้อีกกี่วันนะคะอันนี้4วัน 700,000 จริงๆมันเติมอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะเผลอๆไม่ถึงศุกร์เสาร์นี่แหละน่าจะทะลุล้านบั้มแล้วแน่ๆนะคะ ถ้าเกิดหลายคนเข้าไปนับใน K-Town นะคะอันนั้นก็จะได้อยู่ประมาณ 200,000 กว่าแต่อันเนี้ยค่ะเขานับรวมนะจากยอดทั่วโลกเลยค่ะเป็น worldwide นะคะที่ขายอัลบั้ม Lisa นะคะที่เป็น pre-order นี่แหละ คราวนี้เรามาดูค่ะเรื่องของการขายนะคะเขาก็แบ่งออกเป็นแบบ2ฝั่งง่ายๆใหญ่ๆเลยนะส่วนหนึ่งก็คือเป็น Official ขายเองค่ะก็คือ yg เนี่ยแหละค่ะเป็นคนขายจะเว็บไซต์จะอะไรก็ว่ากันไปนะคะมีกี่ช่องทางก็นับกันไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็คือเป็น partner นะคะก็คือเป็นบริษัทเครือห้างร้านต่างๆเว็บต่างๆค่ะที่เป็นเจ้าใหญ่ๆแล้วก็มาขอผลงานน้องเนี่ยไป pre-order ขายเหมือนกันนะคะเรียกว่าเขาก็ win-win นะคะได้รายได้ทั้งคู่อันนั้นเขาก็อาจจะได้เปอร์เซ็นต์กันไปกับการที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรประมาณนั้นนะคะคราวนี้ค่ะมันก็จะมียอดขายนะคะเข้าแล้วก็นับ2แบบนี้ค่ะ ยอดจากในกาออนนะคะก็คือตัวแทนก็คือผู้ผลิตเลยของก็คือเท่ากับ yg นั่นแหละนะคะคือนับยอดทั้งหมดจากร้านทุกช่องทางออนไลน์นะคะแล้วก็เป็นยอดจากฮันทอค่ะก็คือจะนับยอดอัลบั้มจากร้านที่เข้าร่วมรายการอย่างที่แอดได้เล่าไปนะคะอะไรบ้างสมมติเนี่ยเราซื้อจาก K-Town for You นะก็ถือว่าเป็นผ่านฮันทอเหมือนกันนะคะยอดมันก็จะนับเข้าไปคราวนี้เวลาเขานับยอดรวมค่ะมันก็คือกาออนบวกกับฮันทอนั่นเองนะคะที่ได้ออกมาเป็น 700,000 บั้มในปัจจุบันนี้ค่ะณตอนนี้ก็แตกตื่นกันมากนะคะกับยอด pre-order แบบนี้ค่ะก็เป็นข่าวเป็นคราวกันแล้วนะคะก็มีการตีข่าวว่าตอนนี้ค่ะ Lisa นะคะก็ยอดขายเนี่ยปาไป 700,000 อัลบั้มทั้งๆที่เพิ่งเปิด pre-order แค่ 4 วันเท่านั้นนะคะและน้องก็ยึดตำแหน่งเนี่ยแหละค่ะ เคป๊อปฝั่งหญิงที่มียอดขายมากที่สุดใน K-Town เป็นประวัติการณ์ด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะข่าวที่เขาลงก็สาแก่ใจมากเลยนะคะก็บอกว่าเดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่ายอดขายของน้องเนี่ยจะพุ่งได้อีกเท่าไหร่นะคะ หลังจากทำสถิติได้ขนาดนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นว่า Lisa นะจะมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้สักแค่ไหนนะคะ เพราะทั่วโลกก็กำลังหลั่งไหลกัน pre-order อัลบั้มของน้องนั่นเองค่ะ ไม่พูดเยอะนะคะ ป่านนี้ YG ตาแตกอยู่หรือเปล่านะคะ ยอดขายขนาดนี้ช็อกโลกไปเลยนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งทำไมมีอิทธิพลต่อโลกใบนี้ได้ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่ามาจากทุกอย่างเลยที่น้องทุ่มเทที่ผ่านมานับ 10 ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแรงกาย แรงใจ ความสามารถ แล้วก็พลังบวกที่มันต้องอยู่ให้ได้ในสังคมที่แบบแหมพร้อมจะจิกกัดกันเสมอแบบนี้นะคะ ยังไงก็วันนี้วันที่น้องรอคอยเนี่ยมาแล้วทุกอย่างต้องบอกว่ามันคุ้มค่านะคะที่ฝ่าฟันมา เรารอยอดทะลุ 1 ล้านดีกว่า ซึ่งแอดบอกเลยว่า 1 ล้านมันเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะ น้องต้องมุ่งสู่ เท่าไหร่ดีล่ะ ทุกคนอยากได้กี่ล้านบั้มบอกมาสิคะ เชื่อว่าตอนนี้นะคะแฟนเพจของเราอีกหลายคนมีการซื้อซ้ำอย่างแน่นอน คือบางคนอาจจะแบบวันแรกกดไปก่อนอย่างนี้ตื่นเต้น วันถัดๆมาซื้ออีกเรื่อยๆ เชื่อว่ามีอย่างนั้น ไหนใครเป็นบ้างยกมือหน่อยจ้า